สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ผมโดนัทเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธี เคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะ ความเร็วสูงเลยนะฮะด้วยรถไฟนะฮะ ก็สมมุติว่า นี่เป็นบ้านของเรานะฮะ แล้วฝั่งนู้นเป็นฟาร์มนะฮะที่ ชกกุนอยู่นะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะกด ขึ้นรถไฟนะแล้วก็ค้างไว้ที่รถไฟข้างหน้านะฮะ ไปแล้วไปแล้ว เห็นว่ามันแหลกๆหน่อยนะฮะเพราะว่า เรานั่งบนรถไฟแล้วกระดึบกระดึบกระดึบไปด้วยนะ แต่มันก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะแต่ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ก็โอ้ยสมมุตินี่เป็นฟาร์มนะ เอาไว้ค้างค้าง ก็อุปกรณ์ก็มีแค่รางรถไฟนะ โหมด Survival นี่ใช่โหมด Survival ไหม
ใช่ครับ
โหมด Survival นี่คุณผู้ชมก็ต้อง หาเหล็กเยอะหน่อยนะเพราะว่าต้องมาคราฟรถไฟพวกนี้นะฮะ จะทำสั้นจะทำยาวก็ได้นะฮะแล้วแต่ นี่คือวิธีการทำนะผมขอ ทำสั้นๆก่อนก็แล้วกันนะ เนี่ย
คุณโดนัทใช้เวลาทำนานไหมครับ
ก็นานอยู่ ขอแนะนำทำให้เป็น สองชั้นเพราะว่าเผื่อตัวอะไรเข้ามานะรถอื่นนะครับ จะเร็วหน่อยนะ ทำแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ละกันนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายผมกดติดตามผมด้วยนะ บ๊ายบาย